กูจะขับไอ้พี่
ลงแล้วจ้าวิ่ง
ไม่
เอาไปเจอก็
เอาไปเจออะไรของกู
ใครทำหอระเบิดไว้เยอะกับตัน
เฮ้ย มาแล้วค่ะ
เอาขึ้นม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 า
เดี๋ยวลงจอยก่อน
ไอ้พลอยไม่เข้าไม่เข้า
ข้างหลังเปล่าข้างหลังเปล่าเต็มเปล่าข้างหน้า
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เต็มแล้วไปเข้าหลังไปเข้าหลัง มันได้ทั้งหลายคนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวอ้าวพี่บอย
โอ้ย
ไปแล้วไปขับป้อมปืนดีกว่าขึ้นมา
ไหนขึ้นได้ไหมเนี่ยใครที่ยังไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้เชิญไปแล้วอ่ะ
เอาละจ้า
เชิญไปแล้วเชิญไปแล้ว
ไม่มี
เอาไม่มีต้องลงฮอยกูชวนไม่ได้
สวัสดีชาวแก๊ง
สวัสดี
ครับชาวแก๊ง
อ๋อ ตีเต็ม
แล้วแกจะขึ้นมาแล้วใครจะขับล่ะ
ไม่พับ ซีโอมันตี้เต็มแค่4เหรอถ้างั้นต้อง
Boombayah. Yeah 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 Boombayah.
จริงๆอยากจะขายตอนเป็นคูณ2แต่ขี้เกียจแล้วเกียจรอยังไม่ตาม
ก็เดี๋ยวค่อยดองใหม่ก็ได้ไม่ใช่ปัญหา
ไปเลย
ทำไมกูยิ่งขับหาแกแกยิ่งขับไกลขึ้นเรื่อยๆวะ
เฮ้ย
รถแกเร็ว
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
อ๋อข้างบนใช่ไหม
เดี๋ยวอะไร
อันนี้ตูนนี่หว่าพี่บอยอยู่ไหน
อ๋อ
อ๋อ
คอลเลคเตอร์
สะพานเหรอ
โอ้บรรทุกของคันว้าว
โอ้ยแล้วพี่ยังไปไม่ถึงเลยถ้างั้นใครไปถึงก็ไปก่อนแล้วกัน
ได้
ตำรวจติดดาวพี่กดตัว E รัวๆเลย
โอ้โหก็มาอีเหี้ย
รถบรรทุกหัวแหลมนี่
ไปหาพับไปหาพับ ไม่ต้องดูมาร์คผมก็ได้
โอ้ยเหี้ยโอ้ยไม่รู้อ่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้โห
ดูด้วยนะครับพูดคุยพักทายกันได้นะจ๊ะเองไม่เจอ
ไม่มีเนี่ย
เฮ้ยคันมันยืนอยู่อ่ะ
โอ้ยใครยิงอ่ะ
ไม่ปาระเบิดปาระเบิดไม่ได้ยิง
ตำรวจคิดเตือนเอ้ย
สวัสดีคุณตำรวจ
โอ้ยเชี่ยโอ้ยรถมาถูกโห
เลย
ไปแหละพี่โจเดี๋ยว
ตูนไปสามที่ตูน
โอ้โห
เฮ้ยผมไม่ได้ขับแย่เลยขนาดนั้นนะ
ไม่ได้ขับแย่แต่ล่าสุดคาโก้นี่คือระเบิดทิ้งมากล่องนะ
ไม่
จำได้รถอินเตอร์เจนแม่งยังถึกเลยแม่งยันดันโดนยิงตายไว้แล้วรถระเบิดไปพร้อมรถด้วยประเด็น
โอ้ยรถพลิกคว่ำรถพลิกคว่ำโอ้โหโอ้โหเนี่ย
คุ้มกันนะคุ้มกันเนี่ยตีนเหี้ยอะไรวะตูนตีนก็ได้
โอเคเลย
เรียก
ลอย
เรียก
ไป
ไอ้ไปด้วย เหยียบ
ลบลบลบ
แล้วไปชนพี่บอยกูหมุนไปเลย
ลบไปลบไป ลบ
ไอ้เหี้ย แล้วไปชนมั่วเลยไอ้เหี้ยนี่
ลบไปลบไปลบไป
เฮ้ยพี่บอยรับผมหน่อย
ลบไปลบ
โอเคโอเค
โอ้ยมั่วที่หมายเลยเดี๋ยวกูยิงเองมา โอ้ยลอยไปแล้ว
ลบไปลบ
ลบค่าย
ลบ
มีกูตายไปเลย
พี่เกย
ไอ้เหี้ยนี่ การส่งของถามจริง
โอ้ยเหี้ย
ส่งของไม่น่ากูส่งของคนเดียวไม่วุ่นวายขนาดนี้นะเนี่ย
แอะลุยแอะลุยแอะลุยแอะ
ลุยแยะ
มาเดี๋ยวรอ
หลุดไหนเป็นลุยหลุดอ่ะมันจะเสร็จไม่ได้
พี่บอยพี่บอยพี่บอยขยับไปหน้าหน่อยเอาเหี้ยประตูกูหลุดนี่หว่า
ใช่
ว่าแล้วทำไมกูโดนยิงเงี้ยจะตายละ
เฮ้ยมันรอดจริง
วุ่นวายจัดเลย
เฮ้ยโอเคดังนั้นกูหยุด
บอยยิงเลยพี่เอามันรอดจริงก็เลย
คนตำรวจ
โอ้ยคุณตำรวจเต็มไปหมดเลยตำรวจ
มาทำไร
โอ้ยมิก
โอ้ยเรียกกูเหลือติ่งนึงทำไมกูยังไม่ตาย
เออ
ไอเจน14โลทำไมเนี่ย
อย่าคว้างอย่าคว้างอย่าคว้าง
ไม่เปลี่ยนอาวุธเฉยๆเปลี่ยนอาวุธเฉยๆเอ้าเฮียโอ้เกมปัญญาอ่อนนี้ยิงห้ามยิงยั่วรู้จักไหม
แล้วเดี๋ยวติดดาวเลย
นี่
เออแล้วยิงไปยิงไปยิงไป
ขออย่างหนึ่งขอเดี๋ยวก่อนมีว้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เห็นปั๊มไหมพี่เห็นปั๊ม
เออ
เฮ้ยปั๊มเหรอ
เอา
บ๊ายบาย
เฮ้ยขออยู่รถบนรถหน่อยบนรถ
ไม่ระเบิดนี่ระเบิดด้านเหรอบ
นหลังคาหน่อย
มิกอยู่อะดิ
ให้ไปเลยไปเลยไปเลย
อ้าวแม่งตีไม่โดน
พร้อมแล้ว จะยิงต่อผู้ร้าย
เรียบร้อยมี
ไปตอแหล
เอาพี่บอยตายแล้ว
กันเลยโอเคไปด้วยกันรถระเบิดแน่เลยดูทรง
แล้วระเบิดอ่ะ
รถมาถอยหลังเลย
เมื่อกี้โดนอะไรกันอะสองคนอ่ะแล้วแม่งมึงทำโผท่าอย่างสูงเออน้าโอน้า
มันลำเดียวกัน
ใจตรงกันอีกเอา
โอ้ชิต
เข้าไป
โอ้ย
การ์ตูนลงน้ำไปแล้ว
ว้า
ขับรถลงน้ำไปเลยน้องกู
แต่ละคนไม่เต็มทุกคนนี่ไงพวกขับฮอต้องโดนเลยครับโดน RPG ครับที่หน้า
RPG อย่าเดินเข้าไปเหยียบนะพี่ติดไฟนะ
เออ
ติดไฟนะลวกตีน
ไหนดูดิขอลองหน่อยดิกินเปล่า
มึงถือปืนถือใครเนี่ยอ๋อตกใจตูนด้วยว่ะ
ไหนวะ
ไม่ได้
ติดลองยืนดูดิหน่าติดนะ
โกไรเดอร์ตัดโกไรเดอร์
โกไรเดอร์
ร้อน
รอเท่าไหร่
ไอ้อย่ามาลากใส่กู
โรดี้นูแม็ก
หัวล้อไอ้เจนี่หัวล้อไอ้เจนี่หัวล้อ
เอาเลย
หัวล้อหัวล้อหัวล้อ
ดี
เอ้ยมันให้อารมณ์เหมือน Call of Duty เหมือนกันนะเนี่ยมาบุกแม่ง night vision เนี่ยโอเคแป๊บนึง
เจ้า
ผมก็ไม่ค่อยดีค่ะ
เอ๊ะตาเขียวโอเคอยู่ข้างล่างอันนี้ห้องบัญชาการไม่น่าใช่ห้องนี้ไม่น่าใช่ห้องนี้ ห้องไหนวะห้องนี้ปะเฮ้ยห้องนี้เฮ้ยระวัง
วะ
อ๋อนี่ไงห้องเอกสารเจอแล้ว
เก็บเลย
กดเก็บโอเคเก็บมาแล้ว
โอ้ยใครยิงวะ
backup มันกำลังจะมานะใน2 นาที
โอ้ยเชี่ยกันเล่นอยู่ข้างล่างไอ้สัส
ระวังบอกต้องไม่หาห้องอ่ะครับหาห้องอ่ะ
โอ้ยใครยิงอ่ะ
บอดยิงพี่บอดยิง
บอดยิงดีนะพี่ใส่กระสุนติดไฟมา
เฮ้ยบอดร้องหนปะเนี่ยบอดร้องหนเฮีย
Go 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 ไปกันมันจะมาแล้ว
ไปขึ้นไป
ไปกันมันจะมาแล้วอู้
โอ้ยเสียตาย
โอ้ยตายจะหมด
ออกมาออกมาขึ้นคุรุมาขึ้นคุรุมา
ขึ้นคุรุมาเร็วขึ้นคุรุมา
โอ้รอด้วยรอด้วย
เฮ้ยโดนยิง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 
ฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ไปช่วยเดี๋ยว
โอเคตูหลุดตูหลุดไปข้างนึงต้องหนีปะ
ให้หน่อย
หนีหนีก่อนก่อน
ไล่อยู่พี่โอ้ยเยี่ยประสาทเลยเหรอ
ไปเนี่ยนะพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่
ออกมาให้ออกมาให้มานี่มานี่
ประสาทเลยประสาทเลย
ไปเลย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 ขับไปเลยพี่ขับไปเลย
โอเคกำลังไป
ยิงประสาทให้ล่วงก่อนพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงคนขับอยู่จะพังกันน่ะ
ตาย
โอเคล่วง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 อย่างนี่หว่ามันยังไม่ล่วงเอาล่วงเลยล่วงเลยล่วง
ล่วงแล้ว
โอ้ยเหี้ยเต็มเลยวะ
โอ้
แม่งเต็มเลยที่พี่อ่ะโอเคไปส่งฮาร์ดไดรฟ์ไปส่งฮาร์ดไดรฟ์ที่ journalist อยู่ไหนวะ
เฮ้ยไปโอ้โห quest นี่มันเดือดสนุกจังไว้อะ
เออสนุกดีว่ะ
มันเดือดสนุกเฮ้ยรถ
เฮ้ยระวังเฮ้ยเหี้ยเกือบรถ
มันจะ
เสียวเสียวเสียวโอ้ยเสียวโอ้ยเสียวแม่ใครขับวะ
มาครับ
โอเครู้คนขับแหละ
เรียบร้อย
การขับระดับประกันระวังระวังโอเคมิกมิกมิกยิงยิงยิงตำรวจให้พวกพี่หน่อยนั่นน่ะที่มันไล่หลังด้วยเห็นปะ
ไล่ยิงเราพี่
อย่ายิงกูอย่ายิง
อ้าวเช่นี่
เรียบร้อยมิกทำไมเนี่ยโอ้โห
ไอ้มิกไปยิงเราพี่ผมบอก
โอ้
ตอนแรกนึกว่ามันตอนแรกมันล็อกไอ้นี่มันล็อกตำรวจนะ
ไม่ต้องพูดนี่แน่สัตว์
กระจุยเลยกระจุย
โอ้โหโอเคเดี๋ยวกูโทรเองมาเฮียสภาพตกลงมาช่วยกูหรือมาลายคิงกูด้วยเหี้ย
สมเพศ
โอ้ยโน่
ล็อกตำรวจ
พลอยเหรอฮะพี่พลอยพี่ตก
โอเคเป็นหุ่นยนต์อยู่หุ่นยนต์ตบอด
พี่ต้องขึ้นไปกับผมพี่พี่ต้องขึ้นไปกับผมพี่
มอไซค์อยู่ไหนวะ
คุณมาไปเดี๋ยวพี่เสกคุณมาให้โอเคออกจากพื้นที่โอเคไป
ไปเดินพื้นที่ออกจะออกนะจะออกไอ้เบ๊กมาดิไอ้สัตว์ออกมา
ไปแล้วไปแล้ว
ได้เลยมีคนอยากลุมประชาทัณฑ์ใช่ไหมเดี๋ยวคุณยึดรถแป๊บ
ออกมาออกมา
ริบรถเลยริบรถเลยออกมาตัวการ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 นี่ตัวการ
ในร้านค้าไปดูร้านซื้อรถอะรถยังอยู่
สภาพไอ้พับช่วยกูดีดิเคลียร์บอร์ดได้หน่อยได้แม่งน่ารำคาญชิบหายแล้วกูไม่ได้ไปสักทีเนี่ย
นะ
แม่งไปไปไปโอ้ยเอากูติดโอ้ยแล้วมาติดโซอีกกูไม่ได้ส่งแล้ววันนี้ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
ส่งแล้ว
อ้าวโอ้โห
ไม่ได้ส่งแล้วกูบอกเลยกูมาเปิดในพีทีเกมนี้อ่ะกูป่วยเอ้ย
ไปไปไป
ลงก็ลากแม่งเลยไปละโอ้ยเหี้ยชนโอเคขอบใจที่ช่วยดันโอเคไปละ
ล่วงมาแทนนี่
ชนแล้วก็สลบไปเหี้ยควาย
โอ้ย
สภาพแต่ละคน
แบบไม่ไหวอะ NPC เกมนี้คือแม่งไม่ไหวจริงเว้ยกูทำให้กูส่งของลำบากไปหมดเลยเว้ยแม่งปวดหัวจะปวดไอ้เหี้ย
มาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ย เออไปชนอีกแกเออ
เออเจ๋ง
ใจเย็นใจเย็น
ถึงดี
เจ๋งนี่ป่ะ
แม่ง
ไอ้ฮอใหม่แก
กว่าจะปวด โอ้ย
เอา
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวไม่ขับตามพอดีไม่ชนเลย
ขับให้ไหม
ไปไทยไม่เยอะ
เนี่ยมันขวาอีกแล้วแม่งขวาอีกแล้วไหม
ขับขวาไปเลยนะขับขวาละเออ
โอ้ยเหี้ยติดทุกที่ทุกทางเลยเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรแต่เกมนี้แหละฮะ
ระวังนะ
หาเรื่องล่อตีนนี่
ยังยังยัง โอ้ยโอ้ยอยากขับแทนว่ะ อยากขับแทนว่ะ
ไม่ขับแทนตูนก็ไอ้นี่ไม่ได้ไปตูนส่งของไม่ได้ คนรถคันนี้ทุลักทุเลใช่ไหม
เฮ้ย
จริงไม่มอง
อ๋อ
เออ อะไรกันใหม่ลูก
จริง
ไม่รู้พี่ซื้อได้หรือยังเนี่ยดูก่อน
Inter Police Station อะไรวะ
300,000 3.6 ล้านไม่ถึงอ่ะโอ้นิดเดียวเองโอ้ย3.6 ล้านแล้วมันขาย3.7 ล้าน50โอเคงั้นก็ลงไลฟ์